ปลาตัวใหญ่ มันปลาปะ เล่นอยู่เล่นเอ้ย จามแล้วเล่นเป็นชั่วโมงอยู่บอก เอ้าหนึ่งสอง สาม ระวังดำน้ำไม่นะน้ำมันลึกแล้ว เร็ว มา หนึ่ง ซ้อนลูกบอลน้องบีมได้ปะครับ ซ้อนนะ เอาบีมได้อุ้ย ซ้อนลูกบอล ซ้อนลูกบอลเลย มา ซ้อนลูกโป่งได้ป่ะ
หาไม่เจอ
ไม่เจอ ไปไหนอ่ะ มา นี่ไง แม่จับเลย หาเจอไหน นี่ไง นี่ปลาหนีเลยนะ หาเจอไหม เฮ้ย เอาลูกโป่งน้ำรั่วแล้วน้องบีม
อ้าวรั่วได้ไงอ่ะ
คงไปโดนคลิปเขาหรือเปล่า
เหรอ
รั่วหน่อยออกมาเล็กๆนะเหมือนกันลูก เหมือนกันลูกโป่งอ่ะ อ้าว อ้าว โอ้ ร่นไปนู่น นี่เอา
เดี๋ยวเช็ดขาก่อนนะเข้ามาเดี๋ยวขี้ดินเข้า บีล้างน้ำก่อนนะลูกโป่งอ่ะ
แม่ล้างน้ำให้ เพื่อน
ล้างขาให้ลูกด้วย
น้องมีมาล้างด้วยเร็ว เพื่อนเขาไม่ได้เหยียบหิน
สวัสดีครับเพื่อนๆเล่นน้ำกับน้องบีมไหมเพื่อนๆน้องบีม บีม บีมชวนเพื่อนเล่นน้ำสิบีม บีม เล่นน้ำกันครับ
อ้าว
เล่นน้ำกับน้องบีมไหมครับ
เล่นน้ำไหมครับน้องเรียนถามเนี่ย
บีมบีมสวัสดีครับเพื่อนๆกันเร็วในกล้องอ่ะ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับเร็วบีม บีมบอกกำลังเล่นอยู่สนุกเลย
มาเดียวเปล่า ไม่มี ไหนนะ ไม่มี ไหนอ่ะไหนอ่ะ ไอ้อยู่ไหนอ่ะ
เล่นอะไรกันแม่ลูก
ตอนลูกโป่ง เฮ้ย บีมเล่นนานที่ไหน อ้าว
น้องบีมเดี๋ยวพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ เล่นเป็นชั่วโมงแล้วอะนะ เดี๋ยวให้น้องบีมพักก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่เพราะเขาเล่นตั้งแต่เติมน้ำ ใหม่ๆแล้วอะตั้งแต่เติมน้ำยังไม่เต็มเลยตอนนี้สระก็ใกล้เต็มแล้วเล่นมาชั่วโมงกว่าแล้ว
ชั่วโมงกว่าแล้ว
เดี๋ยวให้น้องบีมพักก่อนเดี๋ยวมาเล่นใหม่ แต่ชุดที่น้องบีมใส่เป็นชุดรักษาอุณหภูมินะครับมันจะทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับไม่หนาวมากชุดเด็ก ไหนบีมลองยืนให้เพื่อนๆดูหน่อยชุดเป็นไงบีม
ยืนกินนะครับ
ยืนให้เพื่อนๆดูหน่อย ชุดเป็นแบบเนี้ย แต่มันจะหนาๆนะ แต่มันก็ดีสำหรับเด็ก ไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้องบีมพักก่อน